ไม่อยากตาบอดเพราะเบาหวานต้องรู้เรื่องนี้ แมวชวนเพื่อนๆ ฟัง CSS Health Vision วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง Live ออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom แชร์คลิปนี้ให้คนที่รักค่ะ ชวนเขามาฟังค่ะ ความรู้สุขภาพโดยเฉพาะเรื่องเบาหวานนะคะ จะช่วยทำให้ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยห่างไกลจากเบาหวานไปตลอดชีวิต Speaker ก็คือคุณศศิธร ชินรักษ์บำรุง หรือพยาบาลเรน่า เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ มีประสบการณ์การพยาบาลด้านจักษุมากกว่า สิบเอ็ด ปี พยาบาลเรน่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเบาหวานและเบาหวานขึ้นตา เราจะได้ไปป้องกันกัน และมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาแชร์ผลลัพธ์สุขภาพอะค่ะ ชื่อคุณอาร์ตค่ะ อดีตเคยขายข้าวแกง ต้องชิมอาหารใช่ไหมคะ กินอาหารไม่เป็นเวลา แล้วก็ชอบดื่มน้ำอัดลมค่ะ สุดท้ายเป็นเบาหวานโดยไม่รู้ตัว และเห็นพ่อตาตัวเองเนี่ย น้ำหนักลดเป็น สิบ กิโลเลยนะคะ แล้วก็เบาหวานแบบเป็นเบาหวานมาตั้ง แปด ปี ก็ดีขึ้นได้ใน สี่ เดือน คุณอาร์ตก็เลยตัดสินใจมาดูแลตัวเองเข้าโปรแกรมอะค่ะ ที่สุดแล้วใน หก เดือนเขาลดลงไปได้ สิบเอ็ด โล น้ำตาลสะสมลดจาก หกจุดห้า เหลือ ห้าจุดสี่ อยากรู้ไหมคะว่าคุณอาร์ตทำยังไง แนะนำมาฟังค่ะ Health Vision วันเสาร์นี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจฟังพิมพ์สนใจฟัง เพื่อรับรหัสซูมไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่ามีพื้นที่จำกัด รีบทักมาคุยกันนะคะ